สวัสดีค่ะ ครูชื่อเพลียงพลิน ธรรมพิมลนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาภาษาไทย เรื่องการเขียนจดหมายค่ะ ถ้าวันหนึ่งนะคะ นักเรียนเนี่ยต้องการจะติดต่อครอบครัว เพื่อน คุณครู หรือใครก็ตามที่นักเรียนรู้จักอะนักเรียนจะติดต่อทางไหนได้บ้างคะ ถ้าให้เดานะคะ คุณครูต้องคิดว่านักเรียนต้องต้องตอบว่า Facebook Instagram หรือทางโทรศัพท์มือถือนะคะ แต่ถ้าสถานที่นั้นนะคะ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลย ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ นักเรียนสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ อ่าใช่ค่ะ การเขียนจดหมายค่ะ การเขียนจดหมายนะคะ เป็นการติดต่อระหว่างบุคคล โดยที่ใช้ข้อความนะคะ หรือตัวหนังสือแทนการที่เป็นคำพูดนะคะ ดังนั้นนะคะ คนที่เขียนเนี่ยจะต้อง บอกวัตถุประสงค์ บอกข้อความให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ และภาษาที่ใช้นะคะ ควรใช้ให้เหมาะกับบุคคลแล้วก็กาลเทศะด้วยค่ะ ประเภทของจดหมายนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือจดหมายส่วนตัว ประเภทที่สองก็คือจดหมายกิจธุระ ข้อที่สามนะคะ ประเภทที่สามก็คือจดหมายธุรกิจ ประเภทที่สี่ก็คือจดหมายราชการค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันสองประเภทคือจดหมายส่วนตัวกับจดหมายกิจธุระค่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักนะคะ เรามารู้หลักการการเขียนจดหมายก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งคือเขียนตามให้ถูกรูปแบบเลยนะคะ ข้อที่สองก็คือใจความในจดหมายเนี่ยจะต้องชัดเจนครบถ้วนสมบูรณ์นะคะ ส่วนข้อที่สามการเลือกกระดาษนะคะ หรือเลือกซองเนี่ยต้องให้เหมาะสมกับบุคคลและกาลเทศะนะคะ ถ้านักเรียนจะเขียนถึงคนรักก็ให้ใช้สีชมพูก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นจดหมายติดต่อสอบถามอะไรเงี้ยให้ใช้กระดาษสีขาวจะเหมาะสมกว่าค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ถ้าเขียนด้วยลายมือนะคะ ต้องเขียนให้พยายามเขียนให้ถูกต้องนะคะ อย่าแบบมีรอยลบรอยขูดนะคะ แล้วแบบขีดค่าอะไรอย่างนี้นะคะ ข้อที่ห้า ภาษาที่ใช้นะคะ ควรใช้เป็นภาษาที่สุภาพนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับบุคคลแล้วก็กาลเทศะค่ะ ข้อที่หกสำคัญนะคะ คือการเขียนที่อยู่ค่ะ จะต้องมีนะคะ เพื่อผู้ที่ได้รับข่าวสารหรือผู้ที่อ่านนะคะ จะได้รู้ว่าเขียนมาจากที่ไหนค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ถัดมาก็คือการเขียนวันที่นะคะสำคัญนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าวันที่เขียนเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการเขียนจดหมายนะคะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นหนึ่งวันจดหมายจะถึงนะคะ อาจจะใช้เวลาสามวันถึงห้าวัน คนที่อ่านจะได้รู้ว่าเราเขียนตั้งแต่วันไหนนะคะ ข้อที่แปดนะคะคำขึ้นต้นสำคัญค่ะ สรรพนามใช้อย่างไรขึ้นต้นกับบุคคลนี้ควรใช้อย่างไรนะคะ ข้อที่ ข้อที่เก้าค่ะคำลงท้ายนะคะก็ต้องให้ถูกต้องตามกาลเทศะด้วยค่ะข้อที่สิบนะคะสำคัญอีกสุดท้ายเลยค่ะคือตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะก่อนที่เราจะส่งจดหมายนะคะ ค่ะคำขึ้นต้นนะคะที่ครูบอกว่ามันสำคัญใช่ไหมคะถ้าเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะสำคัญมากคือขึ้นต้นด้วยคำว่ากราบเท้าจุดจุดจุดคุณพ่อที่เคารพอย่างสูงหรือไม่อย่างสูงก็ได้แล้วแต่เรานะคะก็เป็นกราบเท้าคุณแม่ที่เคารพอย่างสูงนะคะลงท้ายด้วยคือด้วยความเคารพอย่างสูงแต่ถ้าเป็นลุงป้าน้าอาญาติผู้ใหญ่นะคะให้ใช้คำว่ากราบค่ะแล้วก็ด้วยความเคารพอย่างสูงหรือไม่อย่างสูงก็ได้แล้วแต่เรานะคะก็ลงท้ายเป็นด้วยความเคารพค่ะมีอย่างสูงหรือไม่มีก็ได้นะคะต่อไปพี่หรือญาติผู้ใหญ่นะคะให้ใช้คำว่าพี่จุดจุดจุดที่รักจะเป็นพี่สาวที่รักหรือพี่ชายที่รักหรือเราใช้แทนเป็นชื่อบุคคลเลยก็ได้ค่ะเช่นพี่ฝนที่รักอย่างนี้นะคะลงท้ายก็จะเป็นด้วยความเคารพหรือด้วยความรักเนี่ยนะคะต่อไปเพื่อนหรือน้องนะคะก็จะเป็นถึงน้องชายที่รักถึงน้องสาวที่รักหรือเป็นบุคคลเลยก็ได้ค่ะเหมือนเมื่อกี้นะคะเป็นถึงน้องฝนที่รักนะคะอาจจะเป็นลงท้ายด้วยรักและคิดถึงลงท้ายสั้นๆเลยด้วยคำว่ารักอย่างเดียวก็ได้ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นผู้บังคับบัญชาครูอาจารย์นะคะให้ใช้คำว่าเรียนนะคะเรียนคุณครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหก หรือเรียนคุณครูประจำชั้นที่เคารพก็ได้นะคะลงท้ายด้วยความว่าด้วยความ เคารพอย่างสูงนะคะส่วนพระสงฆ์ก็คือนมัสการค่ะลูกขึ้นต้นด้วยคำว่านมัสการนะคะลงท้ายด้วยก็นมัสการนะคะด้วยความเคารพค่ะอ่าทวนอีกรอบนะคะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นกราบเรียนญาติผู้ใหญ่จะเป็นเรียนถ้าเป็นผู้บังคับบัญชาอาจารย์ครูเนี่ยให้ใช้คำว่าเรียนนะคะ จดหมายส่วนตัวนะคะจดหมายส่วนตัวก็คือ จดหมายที่เขียนกับคนที่เรารู้จักคุ้นเคยนะคะเพื่อถามถึงข่าวข่าว ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างถามถึงสารทุกข์สุขดิบนะคะว่าเป็นอย่างไรหรือว่าอาจจะแบบแจ้งข่าวเล่าเรื่องราวของเราก็ได้นะคะภาษาที่ใช้เนี่ยควรเป็นภาษาปากนะคะหรือว่าภาษาที่เราคุ้นเคยกันนะคะเพราะว่าเราสนิทสนมคุ้นเคยกันใช่ไหมคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของจดหมายการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะก็จะเป็นสี่ช่องแบบนี้นะคะมีช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะช่องที่สี่ก็จะเป็นที่อยู่นะคะอย่างที่ครูบอกว่ามันสำคัญเขาจะได้รู้ว่าเขียนมาจากที่ไหนนะคะต่อไปลำดับต่อมาคือช่องที่สามนะคะก็คือวันที่ค่ะเดือนปีนะคะแล้วก็ต่อมาคือมาช่องที่หนึ่งเลยค่ะคือคำขึ้นต้นนะคะอย่างที่บอกกันถ้าพ่อแม่ใช้กราบเรียนถ้าเป็นคุณครูใช้เรียนนะคะแล้วก็ย่อหน้ามานิดนึงค่ะก็เขียนเนื้อหาใจความนะคะแล้วก็มาเป็นคำลงท้ายจะอยู่ในช่องที่สามค่ะจะตรงกับวันที่เลยแล้วก็จะมาเป็นชื่อผู้เขียนด้านล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ คืออันแรกนักเรียนเห็นไหมคะ ด้านขวามือนะคะ ช่องที่สี่ก็จะเป็นที่อยู่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นวันที่เลยค่ะ ก็จะเป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ นักเรียนดูนะคะว่าไม่มีพศนะคะลูก เออ ต่อมานะคะ มาช่องที่หนึ่งเลยค่ะ ก็คือกราบเท้าเห็นไหมคะ คุณพ่อที่เคารพ อืม นะคะ แล้วก็ย่อหน้ามานิดนึงจะเป็นเนื้อหาใจความนะคะ เช่น ผมกลับมาถึงหอพักเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้จะเป็นการเปิดการศึกษาใหม่ ผมคิดว่าผมเนี่ยจะเป็นนักกีฬาแข่งขันฟุตบอล หากผลเป็นอย่างไรเนี่ยผมจะแจ้งให้พ่อแม่ทราบทันที แต่ที่สำคัญพ่อแม่อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ อืม และต่อมาเป็นช่องที่สามนะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ ก็จะตรงกับวันที่เลยนักเรียนเห็นไหมคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นชื่อของตัวนักเรียนเอง ที ธีรรัตน์รักการดีเห็นไหมคะ ก็จะต่อกันเลย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นจดหมายกิจธุระค่ะ จดหมายกิจธุระนะคะ เป็นจดหมายที่ติดต่อระหว่างบุคคลต่อบุคคลนะคะ ติดต่อสื่อสารกันกันเป็นกิจธุระนะคะ อาจจะเป็นสอบถาม หรือบอกรายการขาย หรือแจ้งข้อมูลข่าวสาร ขอใช้สถานที่เชิญวิทยากรอะไรก็ตามนะคะ จะเป็น กิจธุระต่างๆ ถ้าเป็นจดหมายแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นจดหมายกิจธุระนะคะ แล้วก็ภาษาที่ใช้เนี่ยจะเป็นภาษากึ่งทางการค่ะ รูปแบบนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสี่รูปแบบเหมือนกันค่ะ ก็จะมีช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ แน่นอนค่ะว่าช่องที่สี่เนี่ยจะเป็นที่อยู่เหมือนเดิม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นช่องที่สามค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นช่องที่หนึ่ง แต่จะเปลี่ยนนิดนึงนะคะ ช่องที่หนึ่งเราจะต้องให้มันเป็นทางการมากกว่าเดิมนะคะ ก็คือเรื่องที่เราจะติดต่อเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะคะ เรียนนี่คือเขียนถึงใครค่ะ ต่อมานะคะ สิ่งที่แนบมาด้วยคือเอกสารที่แนบมาด้วยกับเนื้อหาที่เราต้องการที่จะบอกหรือ กล่าวถึงผู้ที่รับสารนะคะ แล้วก็บรรทัดต่อมาคือย่อหน้ามานิดนึงค่ะ แล้วก็เล่าเรื่องราวนะคะ เนื้อหาอาจจะเป็นสองย่อหน้าสามย่อหน้าอยู่ที่ความยาวของเนื้อหาของเรานะคะ ต่อไปก็ช่องที่สามเลยค่ะ ก็คือเป็น ขอแสดงความนับถือนะคะ อันนี้คำลงท้ายจะเป็นขอแสดงความนับถืออย่างเดียวเลยนะคะ ตรงกับช่องที่สามค่ะ ตรงกับวันที่เหมือนเดิม แล้วก็จะมาเป็นชื่อ ของคนที่เขียนแล้วก็ตำแหน่งค่ะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวก็มาดูเห็นไหมคะ ลำดับที่สี่ก็จะเป็นชื่อค่ะ เป็นชื่อโรงเรียน ตำบล อำเภอ ที่อยู่นะคะ ต่อมาเป็นลำดับที่สามก็จะเป็นวันที่ วันที่เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีพศนะคะ นักเรียน อ่า ต่อมามาลำดับช่องที่หนึ่ง เริ่มด้วยคำว่าเรื่องค่ะ เรื่องอะไรคะ ขอใช้อาคารหอประชุมค่ะ ต่อมาเรียนถึงใครคะ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านปลายยาวค่ะ สิ่งที่แนบมาด้วยก็คือกำหนดการอบรมนั่นเองนะคะ อ่า มาดูเนื้อหาใจความนะคะ เขาบอกว่าเนื่องด้วยนักเรียนบ้านน้อยผักชีจะจัดอบรมเกี่ยวกับการหมักปุ๋ยนะคะ ที่เป็นรายได้เสริมในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบ แต่ยังขาดสถานที่ในการใช้อบรมนะคะ ย่อหน้าที่สองนะคะก็เป็นดังนั้นนักเรียนโรงเรียนบ้านน้อยผักชี จึงขออนุญาตใช้สถานที่คืออาคารอเนกประสงค์ของหมู่บ้านนะคะ เพื่อจัดกิจกรรมดังกล่าวนะคะ ก็ย่อหน้าสุดท้ายนะคะ ก็เป็นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน จึงขอขอบพระคุณมาอย่างสูงนะคะ มาณที่นี้นะคะ ต่อมาก็คือขอแสดงความนับถือนักเรียนเห็นไหมคะ ตรงกับวันที่เลยค่ะ ช่องที่สามนะคะ ต่อไปก็เป็นชื่อของคนที่เขียนนะคะ คือก็คือนายประสบการดีการดีนะคะ เขาก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้อยผักชีใช่ไหมคะ ก็คือตำแหน่งจะอยู่ด้านล่างค่ะ ครูก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาให้นักเรียนทำนะคะ คือจับคู่นะคะ การขึ้นต้นของการเขียนจดหมายให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเป็นพ่อแม่พี่น้องนะคะ นักเรียนจะใช้อะไรคะ กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพอย่างสูงนะคะ ถ้าเป็นพี่ที่อาวุโสกว่าล่ะคะ จะเป็นอะไรเอ่ย อ่า เรียนคุณพี่ที่เคารพ ถ้าน้องหรือเพื่อนนะคะ จะใช้อะไร น้องรักหรือคุณน้องที่รักใส่ชื่อเขาลงไปเลยก็ได้นะคะ อ่า ต่อไปพระภิกษุสงฆ์นะคะ อ่า นมัสการถูกต้องค่ะ ถ้าเรียนคุณครูหรืออาจารย์นะคะ จะใช้อะไร ใช่ค่ะ เป็นเรียนอาจารย์นะคะ ต่อต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตอบคำถามนะคะ การเขียนจดหมายมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ สี่ประเภทถูกต้องค่ะ ต่อไปจดหมายส่วนตัวคะ จะใช้ภาษาระดับไหนคะ คุ้นเคยกัน คุ้นเคยกัน ภาษาปากถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ จดหมายกิจธุระล่ะคะ สำคัญขึ้นมานิดนึง ทางราชการใช้ภาษาอะไรคะ โอเคค่ะ ภาษากึ่งทางการนะคะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายสำคัญมากเลยค่ะ ในการเขียนจดหมายคืออะไรคะ อืม ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะ แล้วก็จะจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ